สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าสบายดีทุกคนเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามารับชมคลิปน้องตูนให้กำลังใจน้องตูนตลอดมาเนาะจ้าเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้น้องตูนจะมาเว้าเรื่องหัวข้อ เอ่อสามีไทย เมียลาวแต่จดทะเบียนสมรสไปอยู่ลาวไหลบ่เนาะจ้ะเนาะต้องเฮ็ดแบบไหนเนาะจ้ะ ก็คือว่าการที่จดทะเบียนสมรสถ้าเฮาจดฝั่งไทยบ่ได้จดฝั่งลาวไปอยู่ลาวไหลบ่ ไปไล่ แต่แฟนเฮานั้น ต้องต่อพาสปอร์ตทุกเดือนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยากให้ถูกต้องอยากให้อยู่แบบว่าอืม อยู่ลาวเลยจังได๋ก็คิดจะไปอยู่ลาวแล้ว อืมขึ้นมาไทยก็คือว่ามาเยี่ยมมายามพ่อแม่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าครอบครัวนี่จะย้ายไปอยู่ฝั่งลาวน้องตูนแนะนำไปจดทะเบียนฝั่งลาวเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ่ต้องจดฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาคิดจะไปอยู่เมืองลาวแต่ถามว่าไปอยู่ชั่วคราวชั่วคราวไปได้บ่ไปได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าทางที่ดีเฮ็ดวีซ่าให้สามีเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดวีซ่าหาสามีได้บ่ไล่ไปเฮ็ดอยู่เมืองลาวเฮ็ดอยู่ไส อยู่จะอยู่แขวงไหลเนาะจ้ะเนาะก็ขึ้นหาอำเภอสถานทูตแดนแดนวีซ่าสามี ลาวเนาะจ้ะเนาะก็คือกันกับแดนวีซ่าสามี สา เอ่อกับเมีย เออแดนวีซ่าบ่าวเอ่อแฟนไทยไปแดนอยู่ลาวแวนวีซ่าเมียเมียลาวแดนอยู่ไทยเนาะจ้ะคล้ายๆกัน หนังสือก็คล้ายๆกันอันนี้ก็ <coughs> มันคล้ายกันทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นวีซ่ารายงานโตเนาะจ้ะเนาะทุกสามเดือนเนาะจ้ะทางที่ดีแต่ถ้าอยากให้ เอ่อไปอยู่ผุนเด้อเนาะน้องตุ้งแนะนำ ไปจดทะเบียนสมรสฝั่งลาวเฮาเนาะจ้ะแต่น้องตุ้นก็เข้าใจทุกคน มีสิทธิ์เลือกอยากอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ฝั่งลาวแต่สิทธิ์นั้นเนาะจ้ะบางคนเนาะจ้ะเนาะว่า จดทะเบียนสมรสต้องจดสองฝั่งจดทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยแต่ว่าเงินเฮามีบ่ถึงนั่นเองเนาะจ้ะเนาะเงินบ่พอคือน้องตูนนี่แหละจ้ะจดได้ฝั่งไทยก็ถือว่าโอเคแล้วฝั่งลาวบ่ต้องจดบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะน้องตูนบ่ได้คิดสิไปอยู่ลาวแต่ถ้ามื้อนึงน้องตูนจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ฝั่งลาว แฟนน้องตูนต้องมีหนังสือก็คือพาสปอร์ตนั่นเองเนาะจ้ะเนาะพาสปอร์ตเดมสีแดงเด้อจ้ะเด้อของฝั่งไทยเฮาเนาะจ้ะของลูกของสามีต้องมีเนาะจ้ะเนาะ ของเฮานี่คือมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเฮาสิไปอยู่พุ่นคือน้องตูนบอกหั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าไปเรียนวีซ่า วีซ่าก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะไปเฮ็ดนั่นโอเนาะเฮาอาจสิบ่เฮ็ดบ่เป็นก็ไปจ้างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะจ้างเพิ่นแดนให้ถามว่าเบิดหลายบ่กะ ก็สิเบิดหลายพอสมควรเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเฮาแล่นเองก็เอ่ออยู่ฝั่งลาวนี่น้องตูนบ่ฮู้ว่าเขาไปขึ้นอืมแต่ละแขวงแต่ละหม่องมันบ่คือกันเนาะคือน้องตูนกับปากเซเนาะจ้ะเนาะถ้าเวียงจันทน์กะเวียงจันทน์เนาะจ้ะเนาะถ้าสะหวันนะเขตเขาก็สิมีแขวงของเขาเนาะจ้ะเนาะว่าเขาขึ้นกับแขวงหยังเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปขอหนังสือ อ่าแถวแขวงนั่นแต่ละแต่ละแขวงแต่ละหม่องบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิเป็น คนลาวคือกันแต่เฮาเกิด อยู่ละจังหวัดอยู่ละหม่องอยู่ละแขวงกันอยู่ละเมืองกันเนาะจ้ะเนาะนี่แหละพี่น้องจ๋า น้องตุ้ยก็ให้คำแนะนำใดสำนีเนาะจ้ะเนาะถ้าทางที่ดีที่ว่าสิไปอยู่เป็นหลักเป็นฐานเลยก็คือน้องตูนบอกให้จดทะเบียนสมรสฝั่งลาวแต่ถ้าเฮาไปเยี่ยมไปยามนี่บ่ต้องห่วงเฮาจดทะเบียนสมรสไปไล่แล้วถ้าบ่จดทะเบียนสมรสไปได้บ่จ้ะพี่น้องจ๋าไปไล่ได้จ้ะได้เฮากะแค่เฮาเฮ็ดพาสปอร์ตให้สามีเฮาถูกต้องตามกฎหมายทางนี้ประทับตาออกประทับตาเขาประทับตาขาเขาเนาะจ้ะเนาะขาออกเนาะจ้ะเนาะกับวิไผเฮ็ดหยังได้แล้วแต่มันขึ้นอยู่เอ่อขึ้นอยู่ แล้วแต่แต่ละหมู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ว่าสิเสียเงิน ในการพาแฟนกลับบ้านก็คือว่าในบ้านไทยจ้ะไทยเงินเนาะจ้ะเนาะว่า อาจจะเสียเท่าไรเพิ่นสิเอาเท่าไรเฮาก็อาจจะมีให้ค่าน้ำค่าในค่าธรรมเนียมเอกสงเอกสารการที่เฮาพาสามีเฮากลับบ้านไปฮอดบ้านปึ๊บ ถ้าไผบ่อยากเสียเงินน้องตูนจะบอกเลยจ้าพี่น้องจ๋าจื้อขึ้นใจเลย ถึงแฟนเฮาสิมีพาสปอร์ตอีหยังก็อย่า ให้ฟ้าวพาแฟนเฮาไป ไปไสไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือ โตเฮาเองไปแจ้งในบ้านบ่ได้ว่าแหละพาสามีมาเด้อมื้อนี้จ้ะให้ค่าน้ำค่าในเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละจ้ะย่านเป็นหยังเฮาจังแจ้งถ้ามื้อนึง มือที่แฟนถ้าเขาไปมีของหายมีของเสียในบ้านมี เอ่อของชาวบ้านชาวเมืองเสียเขาสิโทษว่าเป็นของเฮาหลายเพราะโทษไรแน่นอนจ้ะเฮาเข้าไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเฮาบ่ได้แจ้งผู้ใดเด้อทางผู้ใหญ่ทางฝั่งไหลเฮาบ่ได้แจ้งแล้วในเมื่อที่เฮาเข้าไปฮอดปึ๊บคือมื้อนี้อันดับแรกที่เฮาต้องไปต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าน้องตูนบอกเด้อไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านจากที่เฮาสิได้เสียเงินหลักหมื่นหลักพันเฮาอาจจะได้เสียแค่หลักร้อยเด้อจ้ะพี่น้อง คือน้องตูนเนาะเวลาพาแฟนไปน้องตูนฟ้าวไปแจ้งบ่เคยเสียเงินหยังบ่เคยไผมาเอาหยังจ้ะเฮาก็สิมีค่าธรรมเนียมคือน้องบอกตูนบอกในจ้ะค่าน้ำค่าใน เนาะจ้ะเนาะน้องตูนออกมาเว้าได้เด้อจ้ะว่า จดทะเบียนสมรสไปอยู่ได้บ่ก็เฮ็ดวีซ่าให้ได้บ่จดก็ไปได้เด้อจ้ะเด้อข้ามได้สบายเด้อไปอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่อยากอยู่แบบถาวรเฮาก็ต่อพาสปอร์ตคือกันกับคนลาวมาอยู่มาอยู่เมืองไทยก็ต่อพาสปอร์ตทุกเดือนเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ได้จดทะเบียนสมรสทุกเดือนต้องมาต่อพาสปอร์ตที่ช่องเม็ก หรือว่าเมียคนลาวเฮาอยู่สะหวันนะเขตกะมาต่ออยู่แถวเขตสะหวันนะเขตเขาอ่าทางทางข้ามข้าม ฝั่งลาวไทยเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะลานลาวไทยเฮาก็มาต่อเดือนละหนึ่งเทื่อความลำบากคล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะนี่แหละแล้วแต่คนสะดวกเลยจ้ะน้องตูนกะ ออกมาเว้าหรือสื่อแจงให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะว่า มันเป็นแบบไรเอ่อมันไปง่ายบ่มันอยู่ง่ายบ่มันก็ง่ายแต่มันก็บ่ง่ายเนาะจ้ะเนาะคือสิง่ายก็บ่ง่ายเนาะจ้ะแต่น้องตูนว่า ลาวเฮามาอยู่ไทยนี่ง่าย ไทยเฮาไปอยู่ลาวเนี่ยยังบ่ซันง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะลาวเฮานี่น้องตูนบ่ได้เข้าข้างหรือว่าบ่ได้ว่าเออเข้าข้างฝั่งไทยมาอยู่แล้วก็เว้าเว้าเรื่อง พื้นบ้านเจ้าของเองบ่แม่นเนาะจ้ะอันนี้เว้าตามความจริงไทยเฮาไปอยู่ลาวเนี่ยสิลำบากแน่น้อยนึงพี่น้องจ้ะลำบากจังไดลำบากที่ว่า ต้องมีเงินเนาะจ้ะเนาะจังอยู่หลายเนาะจ้ะเนาะมีเงินจังไหนเนาะจ้ะเนาะเฮาไปเรียนเรื่องได้สิ่งใดอย่างลาวเฮาเนี่ยก็สิกินหลายแต่ไทยเนี่ยสิกินตามที่แบบว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดตามราชการของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะลาวเฮาเนี่ยบางคนบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะเสียเป็นแสนสองแสนก็เคยมีแล้วน้องตูนบอกเลยจ้ะถ้าบางคนรู้เนาะจ้ะเนาะว่ามันต้องเดินเรื่องจังใดมีเอกสารหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ บ่เสียหลายปานนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่เบิดหลายปานนั้นจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ไหลอย่างสบายเด้อจ้ะน้องตูนบอกโลดก่อนเฮาจะเอากันไปอยู่เอาสามีไปอยู่ พาลูกพาเต้าไปอยู่ฝั่งลาวให้ศึกษาหาข้อมูลให้ศึกษาลึกๆศึกษาเขาไว้บ่เสียหายหยังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะศึกษาเขาเลยจ้า เฮาบ่เสียหายหยังอยู่แล้วเฮาศึกษาเขาไว้เนาะ ถ้ามื้อนึงเฮาพร้อมเฮาพาไปเด้อเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนกะจะขอจบคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เขามาเป็นกำลังใจน้องตูนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนคือเก่าเลยจ้ะเลยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีสาเฮาเนาะจ้ะเนาะทุกคนเด้อเด้อจ้ะเด้อ